คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี รวมไปถึงผู้มีภาระทางการเงิน ควรดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะจ๊ะนะจ๊ะ ครับก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่อง Channel นะครับเจ้าสล็อตนะครับอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็ จะมาเล่นเกมหมาป่าให้ดูนะครับก็ซึ่งเป็นเกมที่อยู่ใน สล็อตตัวนี้ก็นานพอสมควรนะครับสำหรับเกมหมาป่าตัวนี้นะครับแรกๆก็ อาจจะ แตกเยอะนะครับแต่เรามาดูกันช่วงนี้นะครับหลังจากที่อัปเดตระบบเข้ามาใหม่นะครับมันยังจะแตกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ มากับทุนแค่สองร้อยบาทอีกเช่นเคยผมจะเบ็ดขั้นต่ำอยู่ที่ห้าบาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเราไปดูกันเลยครับว่าวันนี้นะครับเกมหมาป่าของเรายังจะแตกเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้มาแรกๆค่อนข้างที่จะแตกหนักและแจกหนักมากเลยนะครับสำหรับเกมหมาป่าเวลามันเข้า ฟรีเกมนะครับหรือ scatter นะครับ ค่อนข้างที่จะติด top เลยนะครับในช่วงที่มันมาแรงช่วงแรกๆนะครับแต่หลังๆก็เริ่ม ค่อยๆจางหายไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นลองเล่นดูนะครับว่าเกมเก่าๆที่ แตกหนักๆในช่วงแรกนะครับก็ยังจะแจกเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ ยังเงียบอยู่นะครับหมดไป เกือบห้าสิบบาทก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Channel เจ้าสล็อตหรือเทพสล็อตด้วยกันแล้วกันนะครับผม scatter กลับมาครับรอบนี้ขาดไปเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจอยากจะเล่นเกมแบบนี้นะครับก็สามารถคลิกลิงก์นะครับที่ ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมหรือสนใจเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ครับ มีหลากหลายมากมาย ให้ได้เลือกเล่นนะครับสำหรับเกมนะครับของค่าย สล็อต เอ็กซ์ โอ นะครับ หมดไปหกสิบบาทแล้วครับเพื่อนๆยังเงียบอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ หรืออาจจะเป็นว่าช่วงหลังๆนี่นะครับเกมนี้มันอัป patch มาใหม่นะครับ หมดไปแปดสิบบาทครับยังเงียบอยู่ครับ ก็ไปดูกันต่อเรื่อยๆนะครับ โดยตัววายมาอย่างนี้ยังไงเอ่ย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเอ็ดบาทครับ อ่าก็พอมีลมหายใจได้ไปต่ออีกคลืบหนึ่งครับเพื่อนๆครับไปต่อยาวๆครับ อือหือเงียบกริบนะครับอย่างนี้ เหมือนจะเป็นจริงอย่างที่เขาพูดนะครับว่าเกมหมาป่าอัพ patch มาใหม่ว่ายังไง scatter ต้องมามาแล้วอีกหนึ่งตัว มามาครับผม สวยงามครับแบบนี้ครับ เราจะได้ ฟรีสปิน ทั้งหมดสิบ ฟรีสปิน นะครับเพื่อนๆถ้า scatter ตัวนี้มานะครับไปดูกันเลยครับผม อื้อหือ เนี่ยครับหลังๆมานะครับหมาป่ามันไม่ตกรวดเดียวนะครับปกติถ้ามันเข้า ฟรีสปิน นะครับถ้าเป็น patch ใหม่ๆเริ่มแรกๆนะครับอันเก่านะถ้าเป็น patch เก่าอ่ะหมาป่ามันจะมาเต็มกระดานเลยนะครับ แล้วมันจะคูณแบบ สะใจมากนะครับผมเล่นช่วงแรกๆช่วงนั้นนะครับแต่ท้ายๆเนี่ยมันจะเริ่มมีกางเขนเริ่มมี พวกนี้เข้ามานะครับเริ่มมีกางเขนเริ่มมีดาบเข้ามามันก็เลย ดูเหมือนว่าไม่เป็นที่นิยมนะครับ เราไปดูกันครับอย่างนี้ยังไงเอ่ย เงียบกริบเลยครับ อืมแตกน้อยมากครับ เรายังอยู่ที่หกสิบสามบาทเลยนะครับ ไปที่เจ็ดสิบบาทครับยอดรวมทั้งหมดนะครับต้องมาแล้วจังหวะนี้ ได้ไหมเอ่ยครับ อือหือโอเคครับสวยงามครับบวกเพิ่มขึ้นมาเป็นสองร้อยสามสิบแปดบาทครับเพื่อนๆ แต่ก็ยังแตกน้อยอยู่นะครับสำหรับผมนะครับเพราะว่ามันเคยแตกหนักกว่านี้นะครับ ถ้าเข้า scatter มานี่มันต้องบูมกว่านี้ครับ นี่ครับ super win ครับสองร้อยแปดสิบบาทครับผมกับสิบ ฟรีสปิน แรกของเราครับก็ยังไม่ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะ ก็เราก็บวกมาประมาณสักสองร้อยยี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยว เราไปกันต่อนะครับเราจะไม่หยุดที่เท่านี้นะครับเป้าหมายของผมคือถ้าเราได้พอสมควรนะครับสักประมาณ หนึ่งพัน แล้วผมก็จะ เลิกแล้วนะครับ หลังๆนี่มันเริ่มมันจะเริ่มมาเรื่อยๆนะครับบวกมาอีกสิบหกบาทครับผมรอบเมื่อกี้ เริ่มมาครับแบบนี้ รอบนี้ได้มาอีกสิบบาทครับ อยากให้มันแตกหนักๆให้ดูสักตานะครับขอไม่หนักแต่ขอให้มันได้สัก เจ็ดแปดร้อยผมก็จะเลิกแล้วนะครับ อือหือ scatter ครับถ้าเข้ามาตารางแรกนี่ เกือบไปแล้วครับ เงียบไปแล้วครับผม อืม เหมือนจะไม่มาอีกหรือเปล่าครับ เพราะว่าสล็อตบางทีมันแตกแล้วมันจะหายหายไปเลยนะฮะ หายไปสักพักหนึ่งนะครับ ถ้ามันเข้า scatter แล้วนะครับ นะครับผมบวกมาอีก สิบห้า บาทครับ ก็ยังเงียบอยู่ครับผมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบหนักๆให้เราเห็นครับ มีแค่สองร้อยแปดสิบบาทนะฮะ นี่ครับ เริ่มไม่มานะครับ หลังๆนี้เริ่มจะแห้วแล้วครับ หลังๆนี้เริ่มแห้วเริ่มเกลือนะฮะ อื้อหือ อื้อหือครับ อีกตัวเดียวครับ scatter ผมปรับ bet ขึ้นมาเป็นที่สิบบาทแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าสิบบาทของเรานะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เออ นี่ครับ มาแล้วครับ สวยงามครับ แบบนี้ ไปดูกันครับ ไปดูกันครับ เพื่อนๆครับ เราจะได้เพิ่มมาอีกสิบ ฟรีสปินนะครับ นะ แต่อันนี้ผม bet เพิ่มมาหนักกว่าเดิมนะครับ เป็น bet สิบบาทนะครับ ยังไงเอ่ย เงียบกริบ ต้องมาเลยครับ จังหวะนี้ อ่า มาที่หนึ่งร้อยสามสิบหกบาทครับผม สวยงามครับ ต้องมาแล้วหมาป่าต้องมาสวยงามครับอย่างนี้ เออ มันต้องเข้าแบบนี้ เนี่ยครับ เวลามันเข้าผมอยากเห็นแบบนี้ครับ อันนี้เรามียอดรวมที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับ ไปที่หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้วครับผม เออ เนี่ยครับ เวลามันเข้ามันต้องเข้าแบบนี้ครับ เกมนี้ฮะ อื้อหือ เงียบไปแล้ว เลยอีกสองฟรีสปินสุดท้ายครับ อื้อหือ โอเคครับ อันนี้ก็พอได้ครับผม สวยงามครับ ไปอีกครับ เงินรางวัลรวมทั้งหมดตอนนี้ เก้าร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ เพื่อนๆครับ ขออีกหนึ่งรอบจะได้ไหมตัวคูณมาอย่างนี้ ป้าบป้าบขึ้น หนึ่งพัน ไหมขอ หนึ่งพัน หนึ่งพัน แล้วครับไปที่ยอดรวมอยู่ตอนนี้ mega win ครับ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด บาทครับผมเพื่อนๆครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับเกมหมาป่าของเราในวันนี้ครับผมนะ ก็เท่ากับว่าเราบวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับกับทุนแค่ สองร้อย บาทนะฮะก็ผมจะไม่ไปต่อแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ใครที่อยากเล่นก็ลองมาเล่นกันดูได้ก็กดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนะครับเจ้าสล็อตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม